คลิปนี้พามาส่องกิมมิกเล็กๆน้อยๆจะเกี่ยวข้องกับคุณนิโคลัสเจราดินนั่นเองนะคะที่ถ่ายภาพให้กับน้องลิซ่าสำหรับ เอ็ม วี ล่าสุด My Only Wish Cover แม่บริตนีย์สเปียร์ที่ฝรั่งเศสปารีสซึ่งพี่เขาเป็น Fashion and Celebrity Photographer แต่ว่าที่ไม่ธรรมดาเป็นที่เมาท์มอยกันมากๆซึ่งช่างภาพท่านนี้นอกจากจะถ่ายน้องลิซ่าคนสวยของเราแล้วก็ยังมีเซเลบเซใจมากมายเลยแหละค่ะที่ผ่านฝีมือของพี่เขาไม่ว่าจะเป็นคุณเมสซี่กับครอบครัวของคุณเมสซี่หรือจะเป็นคุณชากิร่าแม่ปริยังกาก็ใช่คุณไคลี่เจนเนอร์อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเท่านั้นเพราะว่าจากโปรไฟล์ ไอ จี ของพี่เขาคือถ่ายคนดังเยอะมากดังนั้นเรียกได้ว่า connection connect ใจของน้องลิซ่าไม่ธรรมดาค่ะนี่สินะคะเขาบอกว่าคนจะดังคนจะโกอินเตอร์มันช่วยไม่ได้เลยจริงๆดังนั้นทีมที่ทำงานให้กับน้องลิซ่าแต่ละคนก็จะเป็นที่รู้จักของเหล่าเซเลบริตี้แล้วก็มีแต่คนในแวดวงบันเทิงที่คุ้นหน้าคุ้นตากันดีเลยจริงๆนอกจากนี้ล่าสุดคุณนิโคลัสก็ยังได้ทำ reel recap ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาปิดท้ายปีด้วยน้องลิซ่ากับข้อความขอบคุณทุกคนบอกว่าเป็นปีที่น่าเหลือเชื่อจริงๆขอบคุณสำหรับทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งถึงแฟนๆทุกคนที่ให้การสนับสนุนและความรักมาโดยตลอดพวกคุณสุดยอดมากโอ้ยน่ารักมากๆค่ะแบบนี้จะเป็นช่างภาพประจำตัวเวลาที่น้องลิซ่ามีโอกาสเลยหรือเปล่าคะเนี่ยถ่ายภาพก็สวยแอดรู้สึกดีใจมากๆที่ได้เห็นน้องลิซ่ามี connection มากมายซึ่งเรื่องของ connection มีประโยชน์มากมายค่ะในชีวิตประจำวันการทำงานประกอบอาชีพของเราโอ้ยคือปังเวอร์และในอนาคตเส้นทางของน้องลิซ่าถ้าหากว่าเน้นไปที่ต่างประเทศก็น่าจะรู้จักผู้คนมากหน้าหลากหลายตาเพิ่มขึ้นอีกปังต่อไปยาวๆเลยค่ะน้องลิซ่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้มาเมาส์มอยกิมมิกเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับพี่นิโคลัสเจราดินเป็นช่างภาพที่ถ่ายภาพให้กับน้องลิซ่าที่ปารีสถ่ายสวยมากและน้องลิซ่าก็น่ารักให้เครดิตแล้วก็แท็กหาพี่เขาตลอดแล้วพี่เขาก็หวีดน้องลิซ่าบ่อยมากและดีใจและก็ภาคภูมิใจที่ได้ทำงานร่วมกับน้องลิซ่านั่นเองหวังว่าในอนาคตคงจะได้ทำงานร่วมกันอีกค่ะ
More, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid.
I wish when I first saw you, I knew this. When I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you, I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings.